สวัสดีครับผมเรานำทุกท่านมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันซุปเปอร์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายวันนี้มาดูคู่ของบาร์เซโลนาดวลกับ
FC Barcelona lineup.
บาเยิร์นมิวนิกนะครับนัดเดียวเจอกันเอามันๆแบบรู้ผลไปเลยครับอันนี้รับชมกันจริงผ่านทาง FIFA 20 กับ
Number 1, Marc-Andre ter Stegen. Number 3,
Channel
Piqué.
เก่ง PC Gamer เก่ง
Number 18,
PC Gamer รับหน้าที่บรรยายในคู่นี้นะครับสำหรับแฟนๆที่
Jordi Alba. Number 4,
จะร่วมสนุกชมคลิปของเราก็มาร่วมทายผลกันได้ว่าคู่นี้จะจบลงอย่างไรนะครับ
Ivan Rakitic. Number 10,
ผลงานของฝั่งบาร์เซโลนาครับพวกเขาผ่านนาโปลีมาได้ด้วยสกอร์รวม
Lionel Messi. Number 9, Luis Suarez.
4-2 ครับโคจรมาเจอ กับ
And number 17,
บาเยิร์นที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆครับสกอร์รวมชนะเชลซีมาด้วยประตู7-1นะครับวันนี้มาดูการวัดคมกันระหว่างศูนย์หน้าครับของฝั่ง
Antoine Griezmann.
บาร์เซโลนาครับนำโดยเลโอเนลเมสซี่แล้วก็ฝั่งของบาเยิร์นจะเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับมาวัดคมกันว่าสุดท้ายแล้วใน 90 นาทีผลจะจบลงอย่างไรเลยครับ นี่เป็นการกลับมาเจอกันครั้งแรกในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับตั้งแต่ฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ที่ทั้ง2ทีมเจอกันซึ่งในเกมนั้นเนี่ยบาร์ซ่าก็เคลียร์บาเยิร์นตกรอบไปนะครับ โอ้ต้องรู้ว่าวันนี้จะเป็นเกมที่บาเยิร์นจะได้กลับมามีโอกาสได้แก้มือคืนบ้างนะครับในการเจอกับบาร์เซโลนา แต่ทีมฝั่งบาร์ซ่านำโดยเลโอเนลเมสซี่เลยครับโอ้โหก็แม่ นำทีมนี้ผ่านนาโปลีมาได้นะครับเมสซี่ ต้องมาดวลกับบาเยิร์นเลยครับวันนี้กัปตันทีมฝั่งบาเยิร์นเป็นมานูเอลไนเออร์นะครับผู้รักษาประตู คู่นี้แข่งจริงค่ำคืนวันศุกร์นี้แหละครับ เวลา ตี 2บ้านเราครับรับชมกันผ่านช่อง DAZN Thailand ทาง YouTube หรือว่า DAZN ที่ผมชอบเรียกนั่นเองแหละครับผม ดูความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเกมนัดเดียวนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแม่อย่างเกมกับ อาตาลันตากับปารีสเนี่ยก็มีให้เห็นแล้วนะครับโอ้มาพลาดช่วง ท้ายครับอาตาลันตาแล้ว
Thank you for attending Wembley Stadium.
ตกรอบไปเลยเลยครับ
Enjoy the game.
ผู้ชนะคู่นี้จะไปเจอกับคู่ของแมนซิตี้กับโอลิมปิกลียงนะครับ ส่วนอีกสายจะเป็นคู่ของแอตมาดริดกับไลป์ซิกแล้วก็มีปารีสที่รออยู่แล้วนะครับ เอาละครับเช็คความพร้อมเกมเริ่มครับบาร์ซ่าเริ่มก่อนครับ ดวลกับบาเยิร์นมิวนิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดเดียวรู้ผลเลยครับ รายชื่อมาขึ้นด้านล่างเลยครับ ฝั่งบาร์ซ่าในประตูเป็นแทเซเกนนะครับตอนหลังมีเซเมโดปีเก้เคมองลองเล่แล้วก็ จอร์ดี้ออบ้าเลยครับเดี๋ยวดูเกมกันก่อนเลยนะครับแม่จังหวะบาร์ซ่าลุยมาให้ปันขวาที่เซเมโดลำหน้าครับธงสะบัดแล้วเปิดมาโอ้โหแม่เป่าช้าครับ บอลจากเท้าเซเมโดไปแล้วเมสซี่ให้นี่เติมเกมเร็วเลยนะครับ เนลสันเซเมโด แดนกลางวันนี้บาซ่าได้บุสเกตกลับมาช่วยทีมแล้วนะครับผลโทษแบนกลับมาเลยครับร่วมด้วยราคิติชแล้วก็แฟรงกี้เดยองส่วน3ประสานในแดนหน้าเป็นเมสซี่แล้วครับส่วนเล็กแล้วก็อองตวนกริสมัน เอซิทุ่มมาเตียโก้ ให้อาฟาโซเดวีปล่อยครับให้กับเปเลซิส อาฟาโซเดวีลุยมาโยกหนีเซเมโดไม่ได้ ซัวเรสกริสมัน ขึ้นทางซ้ายบ้างครับโอ้บาเยิร์นบีบเร็วเหมือนกันครับไปลำบาก ย้อนใหม่ที่ลองเล่ครับให้กับราคิติช จอร์ดิบ้าโอ้โหดูกริสมันขยับหาวิธีดีแล้วหลุดมาทางซ้ายแล้วกริสมันมีเวลาในกรอบเขตโทษกริสมันจี้มาเองแล้วเลือกย้อนได้ยิงโหติดบล็อกของอาราบ้าแม่ดูผู้ซัวเรส โอ้โหบาซ่ามากริสมันก็จะเลือกเอาชัวร์ครับโอ้โหแล้วอาราบ้าบล็อกสำคัญเลยครับ โอ้นี่บอลทันกันเลยนะครับดูจังหวะการเล่นของ AI เลยครับมูเลอร์ เป็นเลวานดอฟสกี้ครับเพิ่งสัมผัสบอลครับเลวานดอฟสกี้ โกเลสกาเลือกเตโก้ตักมาซ้ายเปซิตโอ้โหกับเซเมโดแม่ก็ยังนิ่งอยู่ครับปีเก้เจอบีบต้องหัวทิ้งมาก่อน ยาวมาไม่ดีครับเสียกับอัลฟาโซเดวี่บาเยิร์นขึ้นเกมบ้างเตโก้ เกมเร็วเลยนะครับสองทีมนี้โกเลสกา ออกมาที่กิมิชแล้วครับ เตียโก้ โกเลสกาเลือก แซดนาบรีมาที่โกเลสกาแล้วเนี่ยครับถึงมูเลอร์หลอกมาแล้วย้อนคืนมีเวลาที่แซดนาบรียิง 1-0 เลยครับโอ้โหบาเยิร์นว่า14 นาทีแรกครับขึ้นนำบาซ่าก่อนแล้วครับโอ้โหนี่ โอกาสมาแล้วได้ส่องเป็นประตูเลยครับแซดนาบรี โอ้โทมัสมูเลอร์ครับนี่คือความร้ายของ บาเยิร์นใน ฤดูกาลนี้โอ้โหไหลมาแล้วพื้นที่เปิดเลยครับแม่เลวานดอฟสกี้ไปดึงตัวประกบเลยครับ โอ้แถวสองโล่งเลยครับมีเวลาแต่งบอลแล้วเลือกโอ้โหยิงยัดที่เสาแรกเลยครับ โอ้เซนาบรี 1-0 เลยครับเยอะขึ้นนำแล้วครับ โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ กิเกเซเตียนะกล้องจับมานี่เซ็งเลยครับ โดนก่อนครับบาร์เซโลนา เป็นแซนาบรีนะครับ ซัดประตูสุดสวยให้เบียร์ขึ้นนำบาร์ซ่าก่อนครับ 15 นาที
Goal for FC Bayern Munich,
แรกครับ 1 ประตูมาแล้วเป็นฝั่งของบาเยิร์นแล้วครับโอ้คู่นี้ก็ต้องบอกว่า
number 22, Serge Gnabry.
เจอกันทีไรนี่เกมสุดมันจริงๆนะครับนี่เป็นการดวลกันของ AI ใน FIFA 20 นะครับแอดมินภาคบรรยายอย่างเดียวนะครับ ต้องมา ลุยใหม่แล้วครับบาร์ซ่าคือครองบอลได้ดีกว่าครับในช่วงแรกแต่ว่ามาโดนประตูโอ้โหโซเลสฉีกนี้มาครับราคิติชมีขอเรียกมาที่เมสซี่ ติดอัลฟาโซเดวี่ก่อนแล้วสกัดมาราคิติชครับย้อนขึ้น จอร์ดิโอบา เล่นกับกริสมัน ราคิติชโอ้โหมาใหม่ที่บุสเกตครับให้ถึงอาบ้า กริสมัน จอร์ดิโอบาเลือกราคิติชแล้วคืนที่บุสเกต ราคิติช เล่นกับ โจริบาแล้วกริสมันโยกมาไม่ผ่านกิมมิชแล้วครับโอ้โกเลสกาคืนบัวเต็งเตียโก้ มูเลอร์ โอ้โหดูเปิดมาของมูเลอร์ครับให้อีวานเปเรซิตควบมาแล้ว มาไม่ทันเลยครับ แฟรงกี้เดยอง เมสซี่ต้องโอ้ลงมาขยับเชื่อมเกมนะครับเมสซี่ ซูเลสให้มาครับที่เซมิโด โอ้โหหลอกมาแล้วมีลื่นเลยครับฝั่งของเย็นโยกมาถึงแฟรงกี้เดยองซ้ายของเซมิโดยังไม่ได้ที่เมสซี่ได้ยิงโอ้โหติดอีกครั้งหนึ่งไหลมาแล้วตีเสมอได้ครับโอ้โหอีวานราคิติชเลยครับ 1-1 นะบาซ่า โอ้โหนี่ครับมาตีเสมอจนได้อาจครับเกมกลับมาเท่ากันแล้วครับ โอ้โห สุดมันจริงๆครับนี่27 นาทีมี2ประตูแล้วนะครับ โอ้การพยายามที่จะเร่งตามตีเสมอให้ได้โอ้ดูเนลสันเซมโรมาแล้วเรยองมาเมสซี่ยิงเร็วนี่บอล ไปบล็อกได้หรือว่ามาเข้าทางเมสซี่ครับแล้วรีบ ดูช่องให้ต่อที่ราคิติชครับเมสซี่โอ้สายตาไวมากนะครับ โอ้โหร้ายจริงครับเมสซี่อาจจะตีเสมอได้ครับ โอ้ โหฝั่งบาเยิร์นนี่มีเซ็งเลยครับ ครับตีเสมอได้ครับฝั่งของบาร์เซโลนาครับ โอ้จาก อีวานราคิติชนะครับไปยื่นนำก่อนจากซานาบรีแต่ว่านี่กลับมาเท่ากันเลยครับ28 นาที โอ้เกมสุดมันจริงครับคู่นี้จะออกหน้าไหนแล้วครับ ภาคบรรยายไปก็ระทึกตามไปด้วยนะครับมูเลอร์ ก็ต้องมาสู้ใหม่นะครับบาเยิร์น นี่ครับทันกันจริงครับแม่ไล่ตลอดแล้วเลวานดอฟสกี้เปริซิช คืนอัลฟาโซเดวีอาครับเลวานดอฟสกี้ เปริซิชโยกมาเปิดพุ่งแรงมากครับแล้วได้โขกมา น้ำหนักเบาไปเมื่อระยะไกลด้วยนะครับ ไปเข้ามือแทเซเกนรับสบายเลยครับ ออกบอลมาไม่ดีอัลฟาโซเดวีดักได้เดวีคืนก่อนครับ อาราบ้าบาเยิร์นพอโดนตีเสมอนี่กลับมาลุยบ้างครับมูเลอร์โกเลสกาแล้วผ่านช่องที่เตียโก้มีพื้นที่ไหลมาแล้วย้อนขึ้นโอ้ว่ามูเลอร์ไม่ยิงครับโอ้ยาวชัวร์แล้วโอ้กลายเป็นว่าเสียของ โอ้บาซ่า จะจู่โจมเร็วแล้วบาเยิร์นดักได้ โอ้โหเป็นเกมสุดมันจริงครับคู่นี้ บอลเร็วนี่ทันกันตลอดเลยนะครับ เตียโก้มูเลอร์มาต่อเตียโก้อาครับที่เลวานดอฟสกี้มูเลอร์เลวานขออยู่มูเลอร์ยังไม่ให้ครับ ย้อนมาใหม่ที่อัลฟาโซเดวีมาเองเลยครับโอ้โหแล้วเหมือนจะไม่เข้าใจกันยังได้อยู่ แม่โอ้เรียกฟาวได้ แฟรงกี้เดยองเลยครับ โอ้จังหวะสุดท้ายนี่น่าจะไป ทำลายจังหวะเล่นของอัลฟาโซเดวี่ครับ นาทีที่39ก็เป็นฟรีคิกของ บาเยิร์นแล้วครับ จะลองดูนะครับมา กิมิช หยอดเข้ามาแล้ว โกเลสกา มาที่ซานาบรีเลยครับ นาบรี โยกมาเจอ2ด่าน <laughs> เสียบอลไปแล้วแล้วคริสมัน ให้ ที่จอร์ดิโอบาโอ้โหพื้นที่ว่างซัวเรส ดึงจังหวะรอเพื่อนนะครับเติมช่วยเอาบาให้กับซัวเรสอีกครั้งหนึ่งแล้วมาที่เมสซี่ ติดเชลมบัวเต็งเลยครับโอ้โห ว่าจังหวะพอบาซ่าจะจ่อไปยิงก็ดักคืนได้นะครับ อัลฟาโซเดวี่เตียโก้ ถึงมูเลอร์ โคเลสกา มาก็จะเล็งขวาแล้วเปิดข้ามมาเลยครับโอ้โหเปริสิตรออยู่เกี่ยวได้
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
เวลาครึ่ง แรก 3 นาทีครับ เปริสิต หนีเซมโดมาแล้ว หยอดมาให้ที่เลวันโอ้โห
added time.
ติดที่บอลลองเล่นะครับ เขามาเยิน หนุนมาซัวเรสเอาไปช้าแล้วเสียโกเลสกาถึงมูเลอร์ได้ยิงโอ้โหซุปเปอร์เซฟของแทเซเกนโอ้ดูครับจังหวะนี้มาโทมัสมูเลอร์ โอ้นี่เกมระทึกจริงนะครับคู่นี้ โอ้โหยิงว่าดูซ้ายของมูเลอร์ก็ผ่านปีกี้มาได้แต่ว่าโอ้โหพอ ดีที่ผ่านตัวแทซิเกนมากครับยังปัดไว้ได้เลยครับ คิมิช สัญญาณเพื่อน โอ้เหลือครึ่งนาทีครับของการทดครึ่งแรกเปิดมาที่เสาแรกเลวันโอ้ลงพื้นว้า โอ้ติดบล็อกดอกครับจังหวะโขกเมื่อสักครู่ของเลวานดอฟสกี้ครับทดมาครบแล้วด้วยแต่ว่ายังได้เตะมุมต่อแล้วครับบาเยิร์น ดูครับจะเล็งใครอยู่ในกรอบเขตโทษเต็มไปหมดนะครับเปิดมาใหม่ที่เสาแรกแล้วได้โคโก้ชนเสามาสกัดไม่ได้โอ้โห ว้าเซคิโอบุสเกตแล้วครับ โอ้โห ยังไม่หมดครับครึ่งแรก โอ้ ได้โขกตลอดแล้วมาโชคดีครับบาซ่าครับแต่เป็นโชคร้ายของเลวานดอฟสกี้ด้วยที่ไม่ได้ประตูนะครับ ลองใหม่ครับกิมมิชเปิดแม่นเหลือเกินนะครับมาใหม่ย้อนมา <laughs> กูสไว้ได้ครับ แล้วหนุนไปใหม่ครับเชลมโบเต็งให้ที่นาบี้โบเต็งเกี่ยวมาจบครึ่งแรกโอ้โห ว่าจบด้วยสกอร์ 1-1 ครับครึ่งแรกเป็นเกมสุดมันอย่างแท้จริงของการดวลกันของ AI ใน FIFA 20 ระหว่างบาร์เซโลนาดวลกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วครับโอ้โหภาคไปนี้ก็ลุ้นไปด้วยนะครับว่านี่ AI สู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆนะครับคู่นี้ เป็นเกมคุณภาพอย่างแท้จริงครับทีมใดผ่านเข้ารอบต่อไปนี้ก็ต้องปรบมือชื่นชมให้นะครับ อย่าลืมรอรับชมของจริงกันด้วยนะครับเพื่อนๆคืนนี้ครับคืนวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมแล้วครับเวลา 02:00 นตามเวลาประเทศไทยบ้านเรารับชมกันผ่านทาง YouTube ของ The Zone Thailand หรือว่าผมชอบเรียกว่า YouTube ของ DAZN Thailand นั่นแหละครับนี่คือประตูขึ้นนำของ บาเยิร์นที่ทำได้ก่อนนะครับจากซานาบรีนะครับ สัตประตู ให้บาเยิร์นออกนำไปก่อนแต่ว่าบาร์ซ่านี่ก็โอ้โหความพยายามนี่ เต็มที่ที่ ไล่ตามตีเสมอแล้วพวกเขาทำได้สำเร็จนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆจาก ลูกตีเสมอของอีวานราคิติชนะครับ คุณเสือกิเกเซเตียนวันนี้ฝั่งของบาร์ซ่านี่ครับ คุณเสือของฝั่งบาเยิร์นนี่ฮันส์ดีเตอร์ฟลิกที่ต้องมาแก้เกมกันใหม่แล้วครับ เอาครับเกมครึ่งหลังเริ่มนะครับ โอ้โหเห็นสีหน้าปฏิกิริยาของกุนซือทั้งสองทีมนี่ก็น่าจะมีจุดที่ต้องแก้ไขกันในช่วง ครึ่งแรกแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ในครึ่งหลังของทั้งสองทีมแล้วครับ เซเตียนกับทางนั้น ดีเตอร์ฟลิกส์ครับอาครับบอลของบาเยิร์นโอ้โห มาบูสเกตเก๋าเลยครับบังช่องไม่ให้ผ่านไปได้อัพขึ้นเร็วของบาซ่าคริสมันขยับแล้วครับราคิติชมาเองก่อนคริสมันบังให้ที่เดยองราคิติชเมสซี่ขออยู่ <laughs> ไม่เห็นซัวเรสโดนบาเยิร์นดักด้านครับ เปริซิส ครับเลวานดอฟสกี้มีจังหวะได้โหม่งในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าบอลไปชนเสาครับโชคร้ายเลวานดอฟสกี้ พื้นที่เตียโก้ชนกับปีเก้ ทำได้ดีครับ เอาชนะเลวานดอฟสกี้มาได้ แฟรงกี้เดยองกับเมสซี่ให้มาที่เดยอง อัลฟาโซเดวิสโอ้สไลด์ไม่โดนด้วยแล้วแฟรงกี้เดยองหนีมาได้ดูครับจะเลือกตัดสินใจอย่างไรเรียดมาแล้วโอ้ ว่ากริสมัน โอ้โหถ้าไม่ยืนกันตรงนั้นนี่โดนเลยครับกริส มันรอชาร์จอยู่แล้ว
Substitution for FC Bayern Munich.
ด้วยครับ แล้ว มีขยับก่อนครับฝั่งของ
Coming off the pitch, number 18, Leon Goretzka.
บาร์เซโลนา ส่งอาร์ตูโร
Coming onto the pitch,
วิดาลแทนแฟรงกี้เดยองแล้วก็
number 10, Coutinho.
โอ้โหฝั่งของบาเยิร์นส่งคูดินโญ่ลงมาครับ วิดาล เนลสันเซเมโด ลุยต่อนะครับแม่ฝั่งของบาซ่า มาถึงสัวเลสแล้วโอ้โหจะย้อนมาว่า คือคูตินโญ่เนี่ย ไม่ได้ระบุในสัญญา ตัวยืนว่าคูตินโญ่จะเจอทีมต้นสังกัดไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็วันจริงเนี่ยอาจจะได้นั่งเป็นสำรองก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคูตินโญ่ว่าดูการลงสนามของเขาในเกมนี้ครับเปริซิส โยกด้านใน ข้ามมาที่คูตินโญ่ ต้องทำเต็มที่เลยครับมาอยู่กับบาเยิร์น คูตินโญ่ ไหลมาที่เปริซิสโอ้โหดูมูเลอร์เลวานดอฟสกี้ซ้ายโอ้โห ว่าเสาแรกแทเซเกน ก็เบาไปเลยครับบอลจากเท้าของเลวานดอฟสกี้โอ้โหเปิดมาไม่ดีครับโดนดักได้ บาเยิร์นเริ่มดีขึ้นนะครับ โอ้โหนี่พออีกทีมรุกนี่อีกทีมนี้รับแน่นเหมือนกันโอ้โหดูครับจังหวะจะทำเร็ว เสียบอลไปเลยครับลูกจ่ายของคูตินโญ่ ราคิติช ปีเก้ เมสซี่ประตูที่เกิดขึ้นต่อจากนี้นี่มีความสำคัญอย่างมากนะครับโอ้โหบอลยาวมาเซเมโดเล่นได้แล้วเปิดพุ่งมา <laughs> มีเชโลโมเต็งเลยมานี่โซเลสรออยู่แล้วด้วยครับ โอ้โหเล่นกันสุดมันจริงครับ AI แล้วแต่มุมของฝั่งบาร์ซ่าครับเลโอเนลเมสซี่ นี่มารอเลซันเมสซี่เปิดมาด้านนอกแล้วโอ้โห ไม่ได้ครับมูลเลอร์ ก็ทิ้งไว้แสนนาบี้ไปป่วนแล้วอย่างนั้นเอาเป็นบอลส่วนของบาเยิร์นเลวานดอฟสกี้เรซิตต่อมูลเลอร์บาซ่าก็ถือว่าลงเร็วนะครับ แต่วันนี้บาเยิร์นทำเร็วไม่ได้เลยครับ เปริซิช มาเองแล้วจี้ไปต่อเปริซิชยังเหลือไปอยู่ล็อบให้ช่องดิมูเลอร์เปิดโอ้โหติดบอลลองเล่ครับ โอ้โห นี่ วิ่งสู้กันนี่ไม่หยุดเลยครับนักเตะทั้งสองทีมครับ พละกำลัง สุดเต็มที่เลยครับมาครับมาดู บอลจังหวะนี้ของบาเยิร์นเลยครับ โจชัวกิมิช เราจะเปิดให้ได้ลุ้นนะครับนาทีที่70อยู่ในกรอบทั้งบัวเต็งแล้วก็เลวานแล้วมีมูเลอร์ด้วยเปิดโค้งมาด้านนอกมูเลอร์ขึ้นโขกอุ้ยปิเก้ช่วยได้แล้วเกี่ยวใหม่แต่ว่าล้ำหน้าแล้วครับแม่ โจชัวคิมิชครับ บอลนี่น่าจะไปโดน โทมัสมูเลอร์แล้ว ชัดเจนแล้วครับ เซเมโด เมสซี่ วันนี้ก็ มีส่วนสำคัญกับประตูตีเสมอครับให้กับบาร์เซโลนาครับเลโอเนลเมสซี่ บีดาว มาที่เมสซี่ข้ามมาเซเมโดโอ้โหบอลออกไปก่อนครับ เปริซิสให้กับ เตียโก้ขึ้นมาครับแม่ซ้ายขยับ เปริซิสโอ้โห ให้เบาไปครับเสียบอล ปิเก้ แล้วเซเมโด ราฮิติช บาร์ซ่าก็ เริ่มผ่อนเกมลงครับบีดาวบาเยิร์นก็ไล่สูงนะครับ เซชิโอบุสเกตเล่นกับคริสมัน นี่จะ โอ้ประตูต่อไปนี่ทีมใดพลาดท่านี่เสียหายหนักเลยครับซัวเรสเวลาที่เมสซี่ให้กับซัวเรสโอ้โห 2-1 เลยครับตอนนี้บาร์ซ่าขึ้นนำก็นาทีที่78เมสซี่เล่นกับซัวเรสครับมาจนได้ครับหลุยส์ซัวเรส โอ้โหจังหวะ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วดูครับเมสซี่ขยับด้านในแล้วให้เร็วที่ซัวเรส โอ้โหดูยิงเสาแรกครับเกี่ยวตัวแม่สุดยอดครับซัวเรสจังหวะนี้ โอ้โหนี่ รู้เลยครับก็เจ้าตัวบังเหลี่ยมของโบเต็งไว้เลยนะครับโอ้แล้วขึ้นนำ 2-1 ครับบาร์ซ่าเอาเลยครับหลุยส์ซัวเรสครับ โอ้แสบจริงๆครับ นาทีที่79ครับบาร์เซโลนาขึ้นนำบาเยิร์น2-1ครับ โอ้ต้องบอกว่าโอกาสครึ่งแรกที่บาเยิร์นมีแล้วพวกเขาทำไม่ได้นะครับแล้วมาเสียประตูช่วงนี้ครับยังเหลือเวลาครับ
FC Barcelona goal! Number 9, Luis Suarez.
สถานการณ์ตอนนี้ในช่วง10นาทีสุดท้ายของบาเยิร์นแล้วครับต้องเร่งเลยอัลฟอนโซเดวี แต่คราวนี้ไม่ได้เลยครับต้องไปด้านหน้านะครับถ้าจะต่อ เวลาให้กับของตัวเองแล้วครับ โบเต็งขึ้นมาที่กิมิช นะครับเลือกที่เซนาบรี นาบรี โยกมาก็ สุดท้าย แล้วมีเปลี่ยนครับ อัลฟอนโซเดวีถูกถอดออกไปครับเหลือคิงซี่โกมองที่จะต้องลงมาช่วย ทีมในช่วงเวลาที่เหลือเลยครับ ทุ่มของบาซ่าครับคือมองลองเล่ ทุ่มไกลมาเลยแล้ว <laughs> ราคิติช ผมต้องดูว่าการเล่นกับเวลาครับของบาซ่าตรงนี้ราคิติชโอ้ให้กับกรีซมัน มูเลอร์เกี่ยวได้เอาแต่ว่าเสียทางกับกรีซมันแล้วมาต่อแล้วกรีซมันเรียดมาโอ้โหมูเซเลส ว่าเราฮอสอยู่แล้ว โอ้โ ห
Substitution for FC Bayern Munich. Coming off the pitch, number 6, Thiago.
นะครับ อีกคนหนึ่งจากฝั่งบาเยิร์นก็เป็นโตริโซแทนเทียโก้ครับ
Coming onto the pitch, number 24, Corentin Tolisso.
ตัวลงแทนโตริโซนาทีที่85ตัวของบาซ่ากริสมันล้มตัวเกี่ยวบอลให้เลยครับราคิติช ตอนนี้เป็นบอลเข้าทางบาซ่าครับไม่ไล่ก็ครองไปเรื่อยๆครับมาเล่น อยู่ที่ด้านข้างแล้วหัวเอาบอลมาลุยฝั่งของบาเยิร์นด้วยนะครับ
Wembley Stadium, please give a round of applause for today's man of the match, number 10, Lionel Messi.
โอ้โหประกาศแล้วด้วยครับ Man of the Match นะเป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับ และเกมยังไม่จบซัวเรส มา เสียไว้ได้ครับแต่หวดมาก็ไม่มี ฝั่งบาเยิร์นเลยครับบาร์ซ่า ลุยต่อนะครับ เอาบอลไปครองฝั่งตรงข้ามนะครับ ลา คิติชทบเวลา3
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
นาทีครับมาที่ ซัวเรส ติดเราซานบีอาครับช่วงท้ายของบาเยิร์นแล้ว ต้องไปเองแล้วครับเพื่อนไม่เติมมาช่วย มูเลอร์กลางที่โตริโซ คูดิโญ่ ไปต่อมาที่คิงซิโกมองเลยครับ โกมอง หาไปเวลาครบแล้วหยอดมาครับของเปเรซิตเกี่ยวได้เปิดเข้ามาแล้วเปเลวานดอฟสกี้ผมสกัดมาคูดิโญ่เวลายังไม่หมดนะครับมูเลอร์ช่วงท้ายมูเลอร์เราก็ไม่ทันเลยครับโอ้เป็นบาร์เซโลนานะครับทำได้ใน FIFA 20 เลยครับโอ้โหเอาชนะบาเยิร์นไปได้2-1เลยครับ แค่เป็น เกมที่สู้กันแบบสุดมันสุดระทึกจริงๆครับทั้ง2ทีมนี้ครับโอ้โห ไม่ต้องจับมาที่ดีเตอร์ฟิกนะครับก็เซ็นนะครับ นี่หลุยส์โซเลสครับเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยให้กับบาร์เซโลนาครับแล้วก็ Man of the Match ที่ ผู้บรรยายในสนามประกาศเป็นชื่อของประเทศอย่างเลโอเนลเมสซี่แล้วครับ อย่างไรก็วันจริงแอดมินไม่ทราบว่าผลสกอร์การแข่งขันจะจบลงอย่างไรนะครับแฟนๆบาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกก็รับชมกันเพื่อเพลินไปก่อนมีข้อผิดพลาดประการใดซึ่งเกิดขึ้นในแมตช์นี้ซึ่งก็ต้องมีแน่นอนนะครับเราไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพอย่างไรก็กราบขออภัยแฟนๆทั้งสองทีมไว้ด้วยนะครับถ้าถูกใจก็ฝากช่วยกดไลค์นะครับช่วย Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณที่แนะนำแมตช์นี้มากันด้วยอย่าลืมไปติดตามของจริงนะครับทางช่อง YouTube ของ The Zone Thailand ครับหรือว่า DSN ที่ผมชอบเรียกนั่นเองครับค่ำคืนวันศุกร์นี้ 14 สิงหาคมเวลา 02:00 นครับรอชมกันได้วันนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมขอบคุณมากครับยกให้เป็น1แมตช์คุณภาพของ FIFA 20 ในการดูการของ AI อย่างแท้จริงนะครับคู่นี้บาร์ซ่ากับบาเยิร์นครับผมสวัสดีครับ